ตั้งแต่น้อยข้อยก็อยู่กับงานทอเสื่อของแม่ จนตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้อย
อาชีพหลักก็คือเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนยาง เสร็จจากไร่จากนาก็ทอเสื่อชาวบ้านอยู่นี่ก็ทอเสื่อเป็นเบิดทุกคน เป็นภูมิปัญญาสืบทอดต่อกันมานานแล้ว
เรามีทุนทางทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบในพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกุดทิง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่อยู่คู่กับคนบึงกาฬ มีทั้งพืชพันธุ์แล้วก็สัตว์น้ำที่หลากหลาย อุดมไปด้วยอาหาร โดยเฉพาะกกและผือที่เป็นทุนทางทรัพยากรธรรมชาติ สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ ค่ะนอกจากเราจะมีทุนทางทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ชุมชนของเรามีภูมิปัญญาชาวบ้าน มีปราชญ์เช่นคุณยายเบา คุณแม่ดวงมาลา แล้วก็คุณแม่พร้อม ท่านมีฝีมือปราณีต แล้วก็มีทักษะในเรื่องของการทอเสื่อที่สวยสดงดงาม
ผือดีหั่นแหละมันทนมันทนมันก็ดีมันเฮ็ดดีเฮ็ดง่ายพร้อมผือน่ะมันนุ่มมากเลยพากันเฮ็ดหาให้ลูกให้หลานสอนลูกสอนหลานเฮ็ดเพราะว่ายายมักอาชีพนี้ ตะกี้ยายก็กลางคืนบ่ได้นอนเนี่ยเสียดายแต่มันเฒ่าแล้วหั่นแหละ <laughs> ฝีมือของยายบ่เป็นสองรองไผเด้อ
และท่านทั้งหลายนะคะก็พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้อยู่คู่กับคนบึงกาฬในพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกุดทิง แล้วก็คนที่สนใจแก่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
จุดเด่นของชุมชนเราก็คือความสามัคคี ไทเราชอบช่วยเหลือกัน และก็อยากจะต่อสู้เพื่อหนีปัญหาความยากจน เราจั่งพยายามใช้ภูมิปัญญาและทุนทรัพยากรธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลายแนว เช่น กระเป๋า หมวก เพื่อให้มีสินค้าหลากหลาย ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ติดอยู่ที่ทุนกับความรู้อื่นอื่น เช่น การทำตลาดออนไลน์ ก็เลยไปปรึกษาครู กสน.เมืองบึงกาฬ
ชุมชนเขามีจุดเด่นที่น่าสนใจมากค่ะ เขาจะนำทุนทรัพยากรธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นของตัวเอง มาเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน จากความต้องการของเขาเอง เราเลยมองเห็นว่าโครงการนี้น่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มองเห็นความสำเร็จอยู่ที่ปลายทาง เพราะว่ามันเกิดจากความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
หลังจากเขาร่วมโครงการแล้วก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นนำครอบครัวเฮาจากลูกสาวที่บ่เคยสนใจที่แม่สอน แม่ทอเสื่อแล้วเพิ่นก็เอาไปแปรรูป มีแนวคิดต่างๆนานามีรายได้เพิ่มพ่อก็เลยว่าเอาหวายมาเฮ็ดหูกระเป๋า ผู้รัฐว่ามันสิลดต้นทุนไปหลาย ก็เลยเฮ็ดพ่อก็เอามาให้เบิ่งกับลูกสาวก็ดีใจว่าใช้ได้ เอาแล้วดีงามแล้วส่ำนี้พ่อ ก็เลยเกิดรายได้ขึ้น เพิ่มพูนขึ้น ครอบครัวเฮาก็เลยฮักกันดีใจ มีความสุขหลายค่ะ
ป้าลาเพิ่นเป็นคนน่ารักเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพิ่นยังสอนลายขันบักเบงให้สมาชิกในกลุ่มแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงพร้อมสอนให้ฟรีเพิ่นบ่อยากให้ภูมิปัญญาของเพิ่นสูญหายไปไสจ้ะเป็นคนน่ารักน่ารัก
อันแม่พร้อมนะคะเป็นคนเก่งซอยสอน เป็นพวกศาสตร์นี่ค่ะใหม่ๆหรือว่าลายเก่าลายใหม่นี่แม่พร้อมสอนค่ะ แต่ไม่สอนธรรมดานะคะ สอนแบบไม่คิดตังค์บ่ว่าที่โรงเรียนท้องสาย โรงเรียนโพธิ์ทองค่ะเพิ่นมาขอให้แม่พร้อมไปสอนให้นี่แม่พร้อมก็ไปเฮ็ดให้เบิดเลย สุดยอดอีหลีค่ะ เป็นบุคลากรในชุมชน ที่พวกเฮานี่ยอมรับมาแต่ใด
เราเก่งนะคะนางดอนนี่เก่งที่สุดในกลุ่มนะคะ และก็สิเป็นคนชอบซอยเหลือใน ทุกคนในกลุ่มและสามารถที่จะดำเนินกลุ่มของเราให้ได้เติบโตและก็ใหญ่ที่สุด
ในชุมชนแห่งนี้นะเป็นภาพแห่งความสุข เป็นภาพแห่งความฝันที่เรามองตั้งแต่เริ่มต้น เกิดจากความต้องการที่เขาอยากจะพัฒนาอาชีพจากทุนทางทรัพยากรธรรมชาติที่เขามี แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทักษะชีวิตเขาดีขึ้น รายได้เกิดขึ้นในครอบครัว นอกเหนือจากรายได้ที่เขามี เขามีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวจากการทำกิจกรรมร่วมกัน กลุ่มเล็กๆจากคนในชุมชนทำให้มันสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของความยั่งยืน ที่สำคัญชุมชนแห่งนี้มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน มาช่วยหนุนเสริม บูรณาการกับทุนปัญญา ภูมิปัญญากับท้องถิ่นมีทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ยั่งยืนค่ะ
ดีใจที่ลูกหลานสืบสานต่อภูมิปัญญาบ่ให้มันตายไปกับยาย
บึงกาฬบ้านอ้ายเคยมาไปน้อลาคนงาม สุดแดนสยาม เมืองน้ำดำน้ำว่าบึงกาฬอ้ายขอเชิญชวน